คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive เซิร์ฟ เจ แปน นะครับนะวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละคร SHIROKO ซัมเมอร์นะครับนะโดย SHIROKO ซัมเมอร์พอเข้าตู้ปุ๊บนะครับผมนะส่งผลกระทบรุนแรงอย่างมากครับผมในการลง arena นะครับนะเรียกว่าผู้คนส่วนใหญ่ครับผมนะหันเปลี่ยนตัวละคร special ครับผมในทีมเป็น SHIROKO ซัมเมอร์กันเยอะมากๆเลยนะครับนะเรียกว่าใครมีนะครับผมนะก็ ใส่ทันทีเลยอะนะไม่ต้องสนในเรื่องของการอัพดาวครับผมนะเรียกว่าแค่มีปุ๊บก็ใส่แล้วนะครับนะสำหรับตัวเทพขนาดนี้ครับผมนะแต่ไม่ใช่ limited นะครับนะย้ำอีกรอบครับผม SHIROKO ซัมเมอร์ไม่ใช่ตัวละคร limited จะเข้านะครับผมนะเซิร์ฟ global โดยประมาณมกรานะครับผมนะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะดังนั้นใครที่สนใจตัวละครตัวนี้หรือเป็นอ่า เอฟ ซี น้อยนะครับผมนะก็เตรียมเพชรครับผมให้ดีนะครับนะประมาณมกราปีหน้านะครับผมนะก็เตรียมตัวกันละกัน อ่าโอเคนะครับนะ ว่าแล้วก็น้องแกเก่งยังไงโกงยังไงครับผมนะทำไมถึงเทพขนาดนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ อ่ะตัวของ SHIROKO ซัมเมอร์นะครับผมนะเป็นตัวละครสังกัด special นะครับผมนะสายประเภทโจมตีนะครับผมนะแนวหลังกระสุนฟ้าเกาะแดงในเมืองสีเหลืองกลางแจ้งสีเขียวในอาคารสีแดงนะครับนะสำหรับตัวละครตัวนี้ มาดูในส่วนของอ่า E skill กันดีกว่านะครับนะ E skill ครับผม SHIROKO ซัมเมอร์นะครับนะค่าคอสามโจมตีเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวนะครับนะความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และทำการลดพลังป้องกัน สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่งผลนาน สามสิบ วินะครับนะต้องบอกเลยว่า แรงนะครับผมแรงมากเพราะว่า ค่าคอสสามครับผมนะแต่สร้างความเสียหายถึง หนึ่งพัน เลยนะและทำการลดพลังป้องกันถึง สามสิบ วิด้วย ก็เป็น skill ที่ถือว่า ดีมากๆนะครับนะ ทอมากครับผมนะ normal skill ครับนะเมื่อเริ่มทำการต่อสู้นะครับผมนอกจากตัว SHIROKO เองเพื่อนๆทุกละครทุกคนนะครับผมนะจะได้รับค่าคีเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะส่งผลนาน หกสิบ วิ และ Yes skill ครับผมจะทำการลดค่าคอสลดลง หนึ่ง นะครับโดย skill นี้จะส่งผลแค่ หนึ่ง ครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้นก็ถือว่าเป็น skill คล้ายๆกับตัวของชุนนะครับผมนะที่อ่าเป็นการเพิ่มค่า cost ให้มา สาม แต้มใช่ไหมแต่ตัวของ SHIROKO เนี่ยจะเป็นการลดค่า cost ในปาร์ตี้ของเราทุกคนนะครับผมและก็ทำการเพิ่มค่า critical ให้กับปาร์ตี้นะก็ทำให้เราสามารถยิงตีคีง่ายขึ้นนะและก็ skill ทุกอย่างครับผมก็จะไวขึ้นตามไปด้วยนะถือว่าเป็น skill ที่โคตรเทพใน arena เลยก็ว่าได้ Passive skill นะครับผมนะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวของ SHIROKO นะครับนะ และก็ sub skill ครับผม skill โคตรเทพของเรานะครับผมนะเพิ่มการฟื้นฟูค่า cost นะครับผมนะ ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะก็แปลว่าค่า cost พวกเราในการออก skill ก็จะไวขึ้นตามไปด้วยนะคือว่ามีทุกอย่างครับผมนะที่ arena ต้องการนะครับนะ มาดูในส่วนของการปลดดาวปืนกันบ้างนะครับผมนะเมื่อปลดปืนสองดาวนะครับผมนะสิ่งที่ได้มาก็คือพลังโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นและเมื่อปลดปืนสามดาวนะครับนะเราก็จะได้ในเรื่องของความชำนาญในสถานที่กลางแจ้งเป็นระดับ เอส เอส ครับ อ่ะ skill ครับผมที่ต้องการเอา up นะครับผมนะต้องบอกเลยว่าสำหรับ SHIROKO ซัมเมอร์ทุก skill ถือว่าโกงเทพหมดเลยแต่ skill แรกที่เราต้องควร up และให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ sub skill นะครับนะเพราะว่าอันนี้คืออันแรกเลยนะที่เราต้องสนใจส่วนที่เหลือครับผมนะแนะนำว่า up ไล่ๆมาก็แล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นส่วน E S skill นะครับผม normal skill หรือ passive skill นะก็สามเจ็ดเจ็ด max ไปก่อนก็แล้วกันช่วงต้นนะแต่ถ้าเกิดใครสามารถดันสุดได้ก็จัดสุดไปได้เลยเพราะว่าน้องแกคงจะอยู่กับพวกเราไปอีกนานเลยนะครับวัตถุดิบลงยุคครับผมที่ใช้นะครับผมนะ SHIROKO จะใช้ในส่วนของดิฟเฟนทอมนะครับผมและก็กระดาษนะครับผมนะ อืมกระดาษหนังสือนะครับนะสองอย่างนี้ อ่าอุปกรณ์สวมใส่ครับผมหมวกกระเป๋านาฬิกานะครับนะซึ่งถือว่าโอเคเลยเพราะว่าหมวกเนี่ยก็จะเพิ่มโจมตีนะครับผมนะกระเป๋าก็จะเพิ่มเลือดนะครับผมและพลังป้องกันและก็นาฬิกาจะเพิ่มในเรื่องของ critical นะครับผมและก็ critical damage ครับนะถือว่าของทุกอย่างของ SHIROKO ถือว่าเป็นสาย attack ที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ อ่ะและก็นอกจาก arena แล้ว SHIROKO ซัมเมอร์สามารถไปลง raid boss ได้หรือเปล่าเอาจริงต้องบอกว่าไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเอาไปลง raid boss นะเพราะว่าอย่างที่บอกไป normal skill ของน้องแกส่งผลหนึ่งครั้งนะครับผมนะต่อการต่อสู้เท่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกทีม speedrun มากกว่าคือประมาณว่าบอสใกล้ตายและอยากทำเวลาให้ไวๆนะครับผมนะเราก็อาจจะใช้ตัวของ SHIROKO ซัมเมอร์ครับผมนะเพื่อทำการจบบอสให้ไวขึ้นดังนั้นตัวของ SHIROKO ซัมเมอร์เนี่ยไม่เป็นที่นิยมในเรื่องของการเอามาใช้เป็นทีมต้นอยู่แล้วนะแต่คือประมาณว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เอาไว้แทรกครับผมในเรื่องของการทำให้ skill ของเราไวขึ้นจบเกมไวขึ้นเพื่อจะได้ทำคะแนนหรือทำเวลาให้ไวขึ้นตามไปด้วยนะ อ่ะโอเคนะครับนะและด้วยผลของการเป็น E skill ครับผมที่ลดพลังป้องกันด้วยก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจมาก อ่ะโอเคครับว่าแล้วก็เราไป ลง arena โชว์กันดีกว่านะครับนะ
雨が降ったらこれで。
อ่ะโดยหลักๆนะครับผมนะเรื่องของ arena ยังไงก็เป็นเรื่องของ อาร์ เอ็น จี อยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามนะครับผมนะเราก็อยากจะให้ทุกท่านลองดูก่อนแล้วกันว่ามี SHIROKO ซัมเมอร์กับไม่มีเนี่ยแตกต่างกันแค่ไหนก็อย่างแรกเลยครับผมอย่างที่เห็นดูเลยนะว่าพอมี SHIROKO ซัมเมอร์มาปุ๊บทุกคนก็พยายามนะครับผมนะใส่ SHIROKO ซัมเมอร์กันทุกคนเลย อ่าเห็นไหมครับว่าพอมี SHIROKO ซัมเมอร์เนี่ยโอ้โห ทุกคนหันไปใส่กันหมดเลยนะ ที่เหลืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็นใครก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมนะ อ่าเห็นไหมครับว่า SHIROKO ซัมเมอร์ทั้งนั้นนะครับนะคือมาปุ๊บก็คือส่งผลต่อ arena อย่างชัดเจน อ่ะทีมนี้เนี่ยทีมนี้มี SHIROKO เอาทีมไม่มี SHIROKO ดีกว่า อยากให้เห็นความแตกต่างครับผมระหว่างมีกับไม่มี จะมีไหมเนี่ยโอ้โห SHIROKO ทั้งนั้น อ่าแป๊บหนึ่งนะขอเวลาหาแป๊บหนึ่งครับอ่ะทีมนี้เหรอ อืมอยากตีทีมบนๆอ่ะ เรื่องมากอีก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาแป๊บอ่ะโอเคได้ละ อ่าฝั่งนู้นเป็นมาชิโร่นะครับผมนะดังนั้นผมต้องขอเอาซูบากิเก็บก่อนนะไม่งั้นอาจจะตีแตกได้ ก็อ่ะโอเคครับผมเอาซูบากิเก็บนะครับผมนะแล้วผมขอใช้ตัวมิกะนะครับผมนะขึ้นมาเป็นแท้งแทนสำหรับรอบนี้ อ่าแล้วเอายาเนะเก็บนะครับผมนะขอใส่ตัวของนากิสะแทนครับ
私の出番？
อ่ะโอเคป่ะ
私たちの勝率はかなり高い。自信を持っていこう。よいしょ。
たまにはフレーバーを変えるのも悪くないですね。
ก็ดากิสะก็จะเหลือแค่ค่าคอสองนะครับผมนะมันเลยช่วยให้เรื่องของการรัน skill ของพวกเราได้ดีมาก
トリニティの攻撃術は優秀ですから。
もっと激しくいきますよ。まだ終わらないわよ。
逃がさない。これはどうかな。
無駄よ。
うん、そうだね。無理無理。
อ่ะเรียบร้อยครับ เหลือแค
トリニティの攻撃術は
่
まだ
ยูกะคนเดียวนะครับนะไม่น่า
優秀ですから。
涼しいですね。
รอดครับปืนเข้าไปนะครับนะเปียกกันเลยทีเดียว
合理と理性は無慈悲よ。
これはどうかな。
まだ終わらないわよ。
逃がさない。
無駄よ。
と。
勝利を証明するわ。無駄、まだ終わらないわよ。
มิดจ้ะยิงไม่โดน
お客様のお見送りも丁寧に。
涼しいですね。まだ終わらないわよ。
大物だ。
เมื่อไหร่จะตายครับคุณแม่ยูกะตายยากเหลือเกิน
無駄よ。合理と理性は無慈悲。まだ終わらないわよ。
夏はこうでないと。
トリニティの攻撃術は優秀ですから。
まだ終わらないわよ。
เมื่อไหร่จะตายครับให้ไม่ตายทีครับโอ้
逃がさない。夏はこうでないと。
単なる計算結果に過ぎないわ。
อ่าโอเคครับผม ศึกระหว่างขาใหญ่
まだ
お客様のお見送りも
ก็อย่างนี้แหละครับนะคงต้องใช้เวลานิดนึง
逃げないでください。
合理と理性は無慈悲よ。
เรียบร้อยครับผมนะก็จบไปเรียบร้อยแล้ว ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะได้เปรียบแต่น่าเสียดายครับผมที่มิกะเราไปเวไปนิดนึงนะไม่งั้นนี่จะเจ็บเก็บยูกะได้ง่ายกว่าเยอะพอสมควร
どうしました？ただの水風船ですよ。
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะพอมีตัวของ SHIROKO ซัมเมอร์แล้วเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครครับผมที่เล็งน้องไว้นะครับผมนะย้ำอีกรอบหนึ่งน้องแกไม่ใช่ limited นะครับนะแต่บอกได้เลยว่า arena เข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่เปิดคือบอกเลยว่าอยู่ arena ลำบากนะครับนะ น้องจะเข้ามาครับผมเซิร์ฟ global ประมาณมกรานะครับผมนะปลายมกราปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะไงก็ขอให้ทุกท่านเตรียมเพชรครับรอรับน้องแกได้เลยครับ วันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ